โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbeark กันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาทำคุกกี้ challenge มาการองนะครับเนาะก็ <laughs> เนื่องจากคลิปที่แล้วเราได้ข้ามไปเจน Shiny Glitter ก่อนนะ คลิปนี้ก็จะเป็นเอ่อมาการองนะครับผมเนาะก็จะเป็นคุกกี้เวลเก้านะครับ candy เวลห้าถือว่าเยอะอยู่นะตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นเอ่อกลับมาการองนะครับเนาะเวลหกนะครับ สมบัติก็ตามนี้เลยนะเนี่ยสามชิ้นนี้นะครับผมเนาะโอเค ไปเลยครับผม อ่าก็มาขยันทำคลิปหน่อยครับ <laughs> อ่าหายไปนานนะครับ โอ้ขออภัยครับดังไป <laughs> โอเค อ่ะได้อยู่นะ ปกติเลยนะครับอันนี้ โอเค โอ้โหพลาดไปอันหนึ่งเป็นไรไหมเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะอ่าพลาด อ่าหมีลุงนะครับเนาะหมีเอ่อหมีลุงถูกละพลาดไปตัวหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> โอเค โอ้พลาดไปเยอะเลย <laughs> จะถึงไหมเนี่ยสามร้อยห้าสิบน่าจะถึงอยู่เนาะโอเค อ่ะพยายามนะครับโดดเก็บตรงนี้นะตรงที่มันเป็นเนี่ยอ่าคล้ายๆแบบ ผมจะเรียกว่าอะไรแพนเค้กไหมเออพอเรากระโดดปุ๊บแล้วมันก็จะ อ่าปล่อยเยลลี่ออกมานะครับเนาะได้คะแนนเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะนะครับน่าจะเยอะอยู่นะ <laughs> เออใช้คำว่าน่าจะด้วย <laughs> โอ้โห อืม ไปไหนอะทางเนี้ยไปไหนอะไม่รู้เลย <laughs> เออ นะครับ bonus time ทางไหนดีก็พิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นะ <laughs> เพราะผมก็ไม่รู้ว่าทางไหนมันดีนะครับ bonus time เนี่ย โอเคมีอันเล็กด้วยนะครับเนี่ยอ่าที่เป็นพื้นสีเนี่ยครับที่เป็นรูปขนมปังอะครับเนาะ อ่า อย่าลืมไปโดดเหยียบกันด้วยนะครับ โอ้พลาดไปสามอันเลย ไม่น่าจะถึงนะตานี้ <laughs> โอ้โห พลาดเยอะจังเลยอ่ะนะเยลลี่นะครับ โอเค พลาดเยอะเกินไปแล้วนะ อืม มาการองนี่ก็ยังเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับเนาะสำหรับคนที่เล่นใหม่นะ แต่ผมคิดว่าอย่าถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วจะปั้นมาการองจากเวล เอ่อ ปั้นจากเวลห้าถึงเวลหกเนี่ยผมแนะนำว่าอย่าปั้นนะครับ รออัปเดตตัวต่อไปดีกว่านะครับ เก็บเพชรรอไว้นะ เพราะว่าตัวต่อไปอาจจะโหดนะครับเนาะ อัปเดตอีกเก้าวัน สิบกว่าวันที่จะถึงนะครับเนาะ เก็บเพชรไว้ดีกว่านะ แต่ถ้าใครที่มาการองเวลสิบ อัพแล้วนะ ก็ปั้น max ได้นะครับผมเนาะ อ่า บวกเพจบวกอะไรนะ อืม แต่สำหรับใครที่แบบเฮ้ยเวลห้าอยู่จะไปปั้นมาแข่งอะไรเงี้ยผมคิดว่า เอ่อ รอตัวต่อไปดีกว่านะครับ โอ้ ถึงพอดีนะ <laughs> อ่า ได้สถิติใหม่ด้วย โอเค ก็นิดนึงนะ ได้เพิ่มมานิดนึง โอเค สามร้อยห้าสิบแหละ <laughs> อืม ตามนี้นะครับผมเนาะ โอเคนะ เพลินๆไปครับผมเนาะ โอ้ ภารกิจเกือบเสร็จแล้วอะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากทำคลิปเกี่ยวกับอะไร กับ Cookie Run เกี่ยวกับเกม Cookie Run ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ